สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอวิธีการทำแผนที่ที่ดินนะฮะ ให้มันขึ้นมาแบบนี้แล้วก็มีสีขึ้นมาแบบนี้เลยนะฮะเนี่ยปึ๊บ ลูกศรวิ่งมา อันนี้เป็น plugin นะฮะ แต่ว่าเราจะมาทำที่มันระบายสีตรงนี้นะฮะ ทำที่มันระบายสีก่อนเนาะอันนี้ พวก plugin ต่างๆ พวกนี้ก็ยังไม่ต้องไปทำเนาะเอาไว้ก่อน แต่ว่าเราจะมาทำให้มันขึ้นมาแบบนี้ก่อนเนาะให้มันขึ้นมาแบบนี้ เราจะเอาแบบว่าตอนแรกมีที่ดินอยู่อย่างนี้เสร็จแล้วก็ให้มันขึ้นมา จะขึ้นมาแบบนี้หรือจะขึ้นมาแบบ ช้าๆแบบนี้ก็ได้ อันนี้ใช้แค่ dissolve นะฮะ แต่ทีนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีทำแค่ช่วงนี้กันเนาะ ฟืดมีที่ดินแล้วอยากบอกว่าที่ตรงนี้ขายตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาแบบเนี้ยนะฮะ มาดูวิธีทำกันเนาะ อันดับแรกเราก็เอาแผนที่นะฮะที่ดินที่เราจะขายลงมาวางก่อนเนาะอยากเอานานแค่ไหนก็ลากๆไปอย่างนี้เนาะ พอหลังจากนั้นแล้วก็ เราจะขายช่วงนี้นะฮะเนี่ย เราจะขายอันเนี้ยเราจะทำภาพให้มันเท่ากันเนาะเราเอา playhead มาปั๊บ วางไว้ที่หัวก่อนแบบนี้ แล้วก็เอามือกดปุ่ม Option นะฮะ กดปุ่ม Option ค้างไว้เมาส์ดันขึ้นมา ดันขึ้นมาเป็น00เนาะแล้วก็ปล่อยมือว่าง ต่อไปเราจะมาทำเฉพาะแผ่นนี้นะฮะ แผ่นล่างยังไม่ต้องทำทำไงคลิกเหลืองก่อนแล้วกดตัว V ปิดตามันไว้ก่อนเนาะเราจะเห็นแผ่นเดียว พอเห็นแผ่นเดียวปั๊บเราก็มาเลือกแผ่นนี้ เราจะต้องตัดตัวอื่นทิ้งให้เหลืออันนี้ แล้วเราก็ใส่สีเฉพาะตัวนี้ ตัดตัวอื่นทิ้งทำไง คลิกเหลืองปั๊บมาที่เอฟเฟกนะฮะ มาที่เอฟเฟกปุ๊บแบบนี้มาที่ Mask นะฮะ แล้วก็เอาเนี่ย draw mask เนี่ยเข้ามาใส่นะฮะ พอเราใส่ draw mask ปั๊บ เอาเมาส์มาวางปุ๊บมันจะขึ้น หัวปากกาให้เราเลย เราก็ตัดเลยฮะ คลิกหนึ่งทีนะฮะ แล้วก็ตัดไปเลย ตัดไปแผ่นนี้นะฮะ ตัดไปเรื่อยๆ ตัดตามรูปเลย แผ่นนี้คือแผ่นที่เราจะขายเนาะเราก็ปุ๊บน่ะเห็นไหมฮะ ได้ละ ได้แผนที่ตัวนี้มาละ ที่เราจะขายนี้เราก็ย้อมสีหน่อย ย้อมสีเราก็มาที่ไหน มาที่ข้างๆนี้นะฮะ กดตรงนี้ปั๊บขึ้นมา ตอนนี้ no correction อยู่นะฮะเราก็กดปั๊บบวก color board เข้าไป พอเราบวก color board เข้าไปมันจะมีแถบสีเหลืองขึ้นมา แล้วมีวงกลมสี่เหลี่ยมอย่างนี้กดตึกออกมา เสร็จแล้วเลือกมาที่ add color mask นะฮะปุ๊บ ทีนี้เอาเมาส์เป็นรูปปากกามาดูดสี กดตึกหนึ่งที ดูดสีหรือยังเรามาดูตรงนี้ดูดแล้วฮะนี่ก็คือมันดูดมาไว้ตรงนี้ เนี่ย เห็นไหมฮะ เดี๋ยวจะขยายให้ดูนี่ก็เถิบไปนี่ฮะ มันดูดมาแล้ว คือมันดูดสีนี้แสดงว่าดูดสีนี้มาแล้ว ทีนี้เราอยากต้องการให้ไอ้สีเนี้ยเปลี่ยนเป็นสีไหน เราก็จะมาที่แถบ color ตรงนี้ แล้วก็มาลูก global ตรงนี้นะฮะ เอาให้แดงเลย เราก็ลากมาแดงเนี่ยฮะ มาละ อยากให้แดงมากๆ หรือว่าอะไรเราก็ลากมาหมดเลยก็ได้ อย่างเงี้ย ปั๊บแบบนี้นะฮะ เราก็จะได้เปลี่ยนสีตัวนี้ให้เป็นสีอื่น เสร็จเรียบร้อยแล้วกลับมานะฮะ ทีนี้ก็มาคลิกข้างล่างกดตัว V เปิดตาออกมาเห็นไหมฮะ มันก็จะทำให้เราได้แผนที่ขึ้นมาแล้วมีสี ทีนี้เราต้องการให้มัน ขึ้นทีหลังเราก็แค่หดมันนะฮะ หดปั๊บเราอยากให้ขึ้นนาทีที่เท่าไหร่เราก็นับไป1 2 3ค่อยขึ้นนะแล้วก็ลากมา3ค่อยขึ้น ขึ้นแบบไวๆหรือช้าๆ ขึ้นแบบช้าๆ ก็ กด Command T ใส่ Dissolve เข้าไปปั๊บแค่นี้มันก็จะค่อยๆเลือนนะ อยากให้เลือนนานแค่ไหนก็ลากตัว Dissolve เนี่ยให้มันยาวมันสั้นเนี่ยอย่างเงี้ยมันลากได้เนาะประมาณเท่านี้มันก็จะ ฟื้นค่อยๆขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ อยากขายแผ่นนี้ก็ทำแค่นี้ ทีนี้อยากจะขายแผ่นนี้ด้วย ก็ทำเหมือนเดิมก็คือมาที่ตรงนี้นะฮะกด Option ไว้ดันขึ้นมา ปั๊บเป็นการ Copy หนึ่งครั้ง เสร็จแล้วก็ ปิดตาตัวอื่น เพราะไม่งั้นจะงงปิดตาก็คือคลิกแล้วกดตัว V คลิกแล้วกดตัว V ก็จะเหลือแค่ตัวที่เราต้องการ มาที่ Mask จับ Draw Mask เข้ามาใส่ปั๊บ พอ Draw Mask ใส่เข้ามาแล้ว มันจะกลายเป็นรูปปากกา ต่อไปเราก็วาดตามแผนที่ที่เราจะขายเราจะขายตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะฮะก็โค้งไปได้เลยคลิกหนึ่งครั้งนะฮะ ปุ๊บอยากให้มันโค้งตรงไหนก็คลิกปั๊บพอจดกันปั๊บมันก็จะกลายเป็นสีนี้ทีนี้ ใส่สีเราก็มาที่ตัวนี้สามเหลี่ยมสีกด เพิ่มบวก color board เข้าไปปุ๊บเสร็จแล้วก็มาที่ลูกกลมๆตรงนี้ มาเอาหลอดดูดสีก่อนให้รู้ว่าเราจะเปลี่ยนสีนี้เราก็กดดูดปั๊บนี่มันดูดแล้วมันจะขึ้นเป็นสีนี้ให้สังเกตตรงนี้ง่ายๆ เสร็จแล้วเราก็มาย้ายเอาไปสีน้ำเงินเนี่ยย้ายไปเลยนะฮะ เนี่ยจะย้ายกี่ลูกก็ได้ตามที่เราต้องการนะฮะถ้ามันได้สีที่ต้องการแล้วก็ย้ายแค่ลูกเดียวก็ได้เสร็จเรียบร้อยนี่คือเสร็จเรียบร้อยเรากลับมาเปิดตาเปิดตัว V เปิดตัว V ขึ้นมาเห็นไหมมันก็จะขึ้นมา นี่เราต้องการให้ขึ้นทีหลังหรือขึ้นก่อนไม่มีปัญหาเราก็ลากมา อันนี้ขึ้นแล้วอันนี้ก็ขึ้นกดปั๊บ เราก็ใส่ Command T Command T ก็คือ dissolve ให้มันค่อยๆ solve ขึ้น แล้วก็ลากไปอย่างนี้ มันก็จะขึ้นปั๊บหนึ่งอัน ปั๊บหนึ่งอัน อย่างนี้นะฮะ อันนี้ก็คือวิธีการที่เราจะทำสีที่แผนที่ที่เราจะขายเนาะ ต่อไปเราก็ ไปใช้ plugin นะฮะ ใช้ plugin ที่มีแนะนำก็จะมี plugin ที่ทำ ลูกศรชี้ของ VDO School มันก็จะมีชื่อ VDoschool Call out นะฮะ นี่นะฮะ VDoschool Call out ครูทำวิธีสอนไว้แล้วอยู่ใน YouTube นะ ไปดูได้เลยนะฮะ พิมพ์คำว่า VDoschool Call out ใน YouTube ของโรงเรียนเนาะ มันก็จะขึ้นเลยอย่างเงี้ย เราก็เอามาวางแล้วก็ชี้แผนที่ได้เลย นี่นะฮะ เราก็สมมุติจะเป็นอันนี้เราก็ลากมาวาง แล้วก็ ลากไปลากไปเอามันไว้ตรงนี้ แล้วก็ปุ๊บมาอย่างนี้ แล้วก็ตรงนี้เราก็คลิกเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนสี เอาตัวหนังสือเป็นสีอะไรเราก็มาเลือกดูเปลี่ยนได้หมดนะฮะเนี่ย เทคตรงนี้เป็นสีขาวอยู่เงี้ยเราก็เปลี่ยนเป็นสีดำ เนี่ยได้เลย นี่ฮะเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรได้เส้นเป็นสีขาวไม่อยากได้เส้นเป็นสีขาว line color เปลี่ยนได้นะฮะนี่อย่างนี้ อันนี้มีสอนแล้วเนาะอยู่ใน อีกบทหนึ่งเนาะแล้วก็ใส่ได้เลยนะ อันนี้ก็ง่ายๆเนาะใช้ plugin ใส่เข้าไป มันจะมี plugin อีกตัวหนึ่งที่ทำเส้นทางทำเส้นทางแบบไหนทำเส้นทางให้มันวิ่งดึกๆๆไปนะ แบบนี้ มันจะวิ่งบุ๊บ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 ไปแบบนี้ มันมีสองตัว ตัวหนึ่งชื่อ Pro Map นะฮะ plugin Pro Map แล้วอีกตัวหนึ่งชื่อ Arrow Toolkit นะฮะเนี่ย Arrow Toolkit ก็จะเป็นลูกศรใช้ง่าย วางปั๊บมันก็วิ่งเลย อย่างนี้ แต่อีกตัวหนึ่งชื่อ Pro Map นะฮะ Pro Map อยู่ใน Title เนาะเราก็มาดู Pro Map เดี๋ยวจะทำ Pro Map ให้ดู อยู่ไหน โอ้อยู่นี่จึ๊บ plugin Pro Map อ้าว โค้งมากโค้งน้อยซัดไปเลยนะฮะ อันดับแรกเอามา8เลย ลากลงมาวางฟับ เอาวิ่งก่อนวิ่งก่อนนี่จึ๊บ Pro Map เราจะให้มันมาชี้ตอนไหนแล้วก็จุดหยุดตรงนี้ปั๊บ แล้วเราก็ จับมันนะฮะเราดูนะอันไหนปลายอันไหนหัวอันไหนหางดูยังไงดูอย่างนี้ อันนี้ที่มีวงกลมขาวๆนี่คือจุดสิ้นสุดอันนี้คือจุดเริ่มต้น ตอนนี้ เราต้องการให้จุดสิ้นสุด มาอยู่ที่แผนที่ตัวนี้เราจับที่วงกลมนี้เลยลากมาอย่างนี้ปุ๊บเอามันมาอยู่ตรงนี้นะ แล้วทีนี้ตัวนี้ให้มันวิ่งตามถนนเส้นนี้แล้วก็ลากไป ถนนเส้นนี้นี่วิ่งมานี่วิ่งมานี่ ปั๊บอย่างนี้ ตัวนี้วิ่งผ่าตัวนี้มา ปุ๊บ วิ่งวิ่งมานี่ฟึบ อันนี้จุดเริ่มต้นเอาเริ่มต้นจาก ที่ไหนสมมุติว่าเริ่มต้นจากมุมนี้ เริ่มต้นจากมุมนี้แล้วก็วิ่งมา ฟืดอย่างนี้ อาจจะหลบ อะไรแผนที่อะไรไปเรื่อยเปื่อยแล้วเนาะลองงี้ก็แล้วกันเสร็จแล้ว วิ่งแบบนี้วิ่งจากนี้มุมนี้มาถึงนี้ถอยไปดู จุดเริ่มต้น1 2 3พอ3ปั๊บมันจะต้องวิ่งปาดมานี่เนาะตอนนี้มันยังไม่ animate นะใครทำใช้ไม่เป็นนะซื้อไปใช้ไม่เป็นนะดูคลิปนี้ใช้เป็นเลย เราก็มาดูว่า animate มันอยู่ตรงไหนเรามาดูตรงนี้ Custom Animation อยู่ตรงนี้เนาะ ตัว T นะ Inspector เป็นตัว T คลิกเข้าให้เหลืองแล้วตัว T มันจะขึ้นเอง แล้วก็จุดแรก ก็คือเราจะต้องให้ตัวเนี้ยอยู่ที่0เราลากมาตอนแรกก็คืออย่าเพิ่งมีเส้นเนาะมันจะต้องมาสตาร์ทที่ตรงนี้คือตรงนี้ให้เป็น0เราก็ติ๊ก keyframe ถอยมานะครับเป็น0เห็นไหมเลข0นับไป1 2 3ไอตัวนี้ขึ้นแล้วมันควรจะมาจอดนี่แล้วเราก็หยุดเสร็จแล้วเราก็มาเปิดให้เป็น100มันถึงจะวิ่งนะ ใครซื้อไปแล้วใช้ไม่เป็น นั่นฟับฟับฟับ นั่น อ้าว ทำไมวิ่งไปทางนู้นล่ะนะ อ๋อ render ยังไม่เสร็จไม่เป็นไร render เสร็จละ โอเค เรียบร้อย รอสักแป๊บหนึ่งเนาะถ้าใครเห็นมันวิ่ง เป็นเพี้ยนหน่อยก็อยู่ที่คอมพิวเตอร์เราถ้าช้าเนาะ render ยังไม่เสร็จพอ render เสร็จมันก็จะได้แบบนี้นี่วิธีทำ ถ้าใครไม่ทำแอนิเมชันตรงนี้มันก็จะแช่นิ่งนะเหมือนที่ครูทำเมื่อกี้มันก็จะแช่นิ่งๆไว้มันก็จะไม่วิ่งเนาะมันก็นิ่งไปเนาะอย่างนี้แหละ เวลาซื้อ plugin แล้วเนี่ย ก็ต้องถามนะใช้เป็นหรือใช้ไม่เป็นนะ นี่นะ สำหรับนักเรียนก็ไม่มีปัญหานะฮะครูก็สอนใช้ได้คนที่ไม่เรียนนี่แหละเสียเงินซื้อฟรีๆมาเยอะแล้วเหมือนกัน พวกคอเอาเนี่ยเห็นก็ทำปุ๊บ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 อยู่ใน YouTube โหมันเคลื่อนจังเลยพอซื้อไปมันนิ่งนะฮะมันไม่เคลื่อนหรอกทุก plugin แหละเราจะต้องทำให้มันเนาะ ทีนี้เราอยากให้มันยาวแค่ไหนเราก็ลากให้ยาวไปเลยลาวป๊าบไปอย่างนี้ เราจะทำกี่เส้นก็ได้เราก็ไปเอา8 point เข้ามา7 point 6 point อะไรก็มาวางอีกแล้วก็วิ่งจากตรงไหนมาตรงนี้อีกทำให้ดูอีกอันนึงอันนี้เอาแค่5 point ก็พอจึ๊บอันนั้นวิ่งไปละ ต่อไปจะกาวิ่งมา ขายที่ดินสีน้ำเงินปั๊บวาง5 point ทีนี้มันจะงงเพราะว่างงเราทำไงเราปิดตาก่อนกดปุ๊บกดตัว V ปิดตาไว้ก่อนไม่งั้นงงนี่มาปั๊บ5 point มาแล้ว เอามาแล้วนี่คือหัวอยู่นี่เอาหัวมาก่อนหัวมาอยู่นี่จับปุ๊บ มานี่ จับปุ๊บมานี่ทีนี้เส้นเป็นสีน้ำเงินเหมือนกันทั้งคู่นี่ จะตาลายเอาหางออกก่อนเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเนาะเอาหางออกก่อนหางจะอยู่ที่ไหน วิ่งมาจากมุมนี้ก็แล้วกันวิ่งมาจากมุมนี้อันที่สองก็ เอามาโค้งมาเส้นนี้ อันที่สามก็มาอยู่ตรงนี้ อันที่สี่ก็ลากกลับมาโค้งเข้ามาหาแผนที่อย่างนี้ลองดูเนาะทีนี้สีน้ำเงินเหมือนกันจะงงเปลี่ยนลาย color อยู่นี่เปลี่ยนจากสีน้ำเงิน เอาให้เป็น เอาสีอะไรล่ะสีเหลืองสีเอาสีม่วงกันแล้วกันปั๊บนี่ขึ้นมาก็เป็นสีม่วงละ ทีนี้ก็อยากจะให้มันวิ่งเนี่ยมันไม่วิ่งนะเนี่ยทำเสร็จแล้วนี่นะมันไม่วิ่งนะสีม่วงนิ่งสนิทเลยแล้วก็ทำเสร็จแล้วเราก็เอา playhead มาไว้ที่หัวมันก่อนหัวมันก่อนหัวมันอยู่ตรงนี้ เนี่ยกดเป็นหนึ่งทีก็ได้ให้มันเข้ามาใกล้ๆหัวตรงนี้เนาะแล้วเราก็มาที่ตัว T แล้วก็มา Custom Animation เนาะตรงนี้กด Keyframe หนึ่งครั้ง แล้วก็ลากไปที่ศูนย์ก่อนนี่ลากปุ๊บก็จะเห็นเส้นมันก็ถอยหลังให้เราปั๊บหายไปแล้ว แล้วเราก็มาเพนะไปถ้าอัน1 2 3เอา3มาเลยก็เปิดให้มันเป็น100มาแล้วปั๊บมาทันทีเนี่ยก็ประมาณนี้ มันเหมือนว่าจะมาใช้นี่ขึ้นมาก่อนทำยังไงไม่ยากแล้วก็ เราเห็นแล้วมันขึ้นตั้งแต่ตรงนี้แล้วก็จับ ให้มันมาชนตรงนี้มันก็จะขึ้นพร้อมกันส่วนหางก็ลากได้เต็มที่ไม่มีปัญหาเอาเปิดตา เส้นแรกเส้นแรกสีน้ำเงินขึ้นมาแล้วก็ดูนะปั๊บเส้นสีน้ำเงินมาแล้วแผนที่ขึ้น เส้นสีนี้มาแล้วแผนที่ขึ้นแบบนี้เนาะ ส่วนไอ้พวกกระเด้งกระเด้งอะไรหลายๆ plugin เพียบเนาะเอาเข้ามาใส่สำหรับ plugin Pro Map ตัวนี้มันจะมี ลูกเล่นเยอะอยู่ คุ้มราคาอยู่ขี้เกียจไปนั่งทำเองก็ซื้อเอาเพราะว่าจะมีให้ทั้งแบบ ที่พัก for sale หรืออะไรเงี้ยเราก็เอาพวกนี้มาวางเนี่ยอย่างเงี้ยมันมีให้นี่อย่างเงี้ย Pro Map มันมีให้เนาะสมมุติว่า เอานี้วางแล้วก็ขับรถจากนู่นมานี่แค่ไม่กี่นาทีก็ถึงแล้วห่างสนามบินเท่าไหร่อะไรยังไงแล้วก็เอามาใส่เงี้ยก็ได้แล้วก็ จับปั๊บนะใช้ตรงนี้เนาะลากอ่ะ เนี่ยมันถึงจะไปเนาะแล้วตัวนี้ทำอะไรได้ ตัวนี้ก็ทำให้มันเล็กมันใหญ่ เนี่ยอย่างเงี้ย อัพทำเอียงทำอะไรได้หมดเลยใส่เข้าไปใน location เรา เนี่ย เราจะให้ยังไงเอียงเล็กใหญ่ตั้งไปเป็น3มิติ4มิติก็ได้เนาะตัวนี้คุ้มอยู่แนะนำอยู่ ถ้าใครที่ทำพวกอย่างนี้บ่อยๆขายที่ดินหรืออะไรพวกเนี้ย แนะนำเลยนะ plugin ตัวนี้นะชื่อ Pro Map เนาะคุ้มมีเยอะเยอะแหละ ใครซื้อแล้วใช้ไม่เป็นก็ นั่นแหละ มาดูคลิปครูเนี่ย ปั๊บเลยแหละ ใช้ได้หมดเลยรอมัน render หน่อยนะ มันจะพอดีเองแหละ มันอยู่ที่ว่า ครูทำไปเยอะแล้ว ไม่รู้อะไรอิเล็กเคขะ เครื่องก็เลยช้านิดหน่อยของครูเครื่องก็ 2019 เนาะไม่ได้เป็น M1 M2 M3 M1 M2 M3 น่าจะไวกว่านี้เนาะ หรือไม่ไวยังไงก็ไม่รู้แหละ แต่อันนี้ของครูก็ถือว่า ใช้ได้ เวลาเราทำแผนที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าเครื่องเราไม่ไหวเราแชร์ออกไปก่อน แชร์ให้เป็นแผ่นเดียวไปเลย เสร็จแล้วเวลาเราตัดต่อเราก็เอาไปใส่ในเนื้อเรื่องของเรา มันก็จะไม่มาวุ่นวายเนาะ แล้วก็ขึ้นโปรเจกต์ใหม่ไปทำเรื่องราวอะไรไปนี่เราก็แชร์ออกไป แล้วก็ ไปเอาที่แชร์ยัดใส่เข้าไป เวลาเรามีปัญหาเราก็มาแก้ที่ไทม์ไลน์นี้ โปรเจกต์นี้เราก็ไม่ไปยุ่งกับงานเรานะ เราทำแยกไว้เป็นส่วนๆเนาะ งานก็โปรเจกต์หนึ่ง เอฟเฟกต์ map เอฟเฟกต์อะไรก็อีกโปรเจกต์หนึ่ง เสร็จแล้วก็แชร์ปั๊บปั๊บปั๊บไปเนาะ เหมือนที่ครูสอนเนาะ ให้แบ่งงานเนาะ เครื่องก็จะได้ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องที่มัน ขั้นเทพหรืออะไร ก็ทำได้ทุกอย่างแหละ ถ้าเราแบ่งเราซอยเป็นเนาะ โอเคนะ ใครสนใจ plugin ก็ทักเข้าไปได้เลยที่เพจ Final Cut นะฮะ ครูก็ จะใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างแหละ เข้าไป ติดต่อให้แอดมินลงให้นะใครลงไม่เป็นน่ะ ถ้าเครื่องใครใช้ไม่ได้เขาก็ไม่เอาตังค์นะฮะ แอดมินหน้าโรงเรียนเราดูแลให้นะ โอเคนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ใครอยากให้ทำเรื่องอะไรก็ ไลน์มาหาครูได้เลย อยากรู้เรื่องนั้นเรื่องนี้ละเอียดหน่อยอะไรเงี้ยก็ได้ ครูจัดให้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ